โอดินกับระบบพิเศษตอนที่สิบแปด นายทุนก็ยังคงเป็นนายทุนเมื่อโยธา ทำงานล่าช้าเกินไป พงพัดพี่ชายจึงลงมาทำงานแทน พอมาถึง ก็จัดแจงทุกอย่าง ส่งลูกน้องมากว้านซื้อที่ดิน แล้วเข้ามาทำงานแทนโยธา นี่คือโอกาสที่ดี ที่เขาจะกว้านซื้อที่ดินได้สำเร็จ เป็นช่วงเวลาที่หลายคนยังไม่ทันได้ตั้งตัว โยธาไม่เห็นด้วย พยายามที่ขัดขวางทุกวิถีทาง แต่เขาก็ทำไม่สำเร็จเมื่อครอบครัว มอบอำนาจให้กับพี่ชาย ถ้าแกทำไม่ได้แกก็ไปซะ อย่ามาขวางหูขวางตาฉัน ไอ้พง ใครเป็นพี่ใครเป็นน้องตอนนี้ไม่สนแล้ว พงพัฒน์รู้เพียงว่าเขามีอำนาจในมือ ได้เหนือกว่าโยธามาตลอด โยธาโมโหมาก เขาพร้อมที่จะไป จะไปช่วย คนที่ไม่อยากขายที่ดินให้กับพี่ชาย โดยเฉพาะดิน อะไรกันเนี่ย นี่พี่ชายของนายมายึดอำนาจ พูดมาก เก็บข้าวของซะ เราจะไปกัน ไปตอนนี้เลยเหรอ แล้วงานของนายล่ะ ก็บอกแล้วเขามายึดอำนาจฉัน แสดงว่าตอนนี้นายก็เหลือแต่ตัว ใช่ ผิดหวังเหรอ ตอนนี้ฉันเหลือแต่ตัวแล้ว หรือคิดจะทิ้งฉัน ฉันไม่ได้คิดจะทิ้งนายหรอก คิดถูกแล้ว เพราะถ้าเกิดคิดอย่างนั้น ก็ไม่มีทางหรอก ไม่มีทางทำได้หรอก นี่นาย ไปเก็บข้าวของได้แล้ว โอเค แต่ฉันขอเวลานิดนึง ก็ได้ ไหนๆก็จะไปแล้ว ก็ต้องเอาของไปมากหน่อย แล้วเอาไปทุกอย่างพร้อมกับเพิ่มจำนวน ยังไงก็คงไม่กลับมาที่นี่อีกแล้ว สามสินพร้อมที่จะติดตามโยธาไปด้วย เขารู้ ว่าอยู่ที่นี่เขาก็ไม่มีประโยชน์อะไร ไม่เหมือนวรโชติ กับวายโย ถึงแม้สองคนนั้นจะอยู่ทำงานให้กับพงษ์พัฒน์พี่ชายของโยธา แต่พวกเขาทั้งสี่คนก็ยังคงเป็นเพื่อนกัน พวกเขา แยกแยะเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัว โดยวายโยกับวรโชติแม้จะทำงานให้กับพงษ์พัฒน์แต่พวกเขาก็ยังเป็นเพื่อนกับโยธา หลังจากจัดการทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ดินก็ออกมาหาโยธา โยธาเอาของไปมากเลยทีเดียว นี่นาย ครั้งนี้ฉันจะไม่กลับมาที่นี่อีกแล้ว ไปกันเถอะ สามสินรออยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวโยธา พี่ชายของนาย ไล่นายจริงๆเหรอ แล้วนายจะไปอยู่ที่ไหน แล้วคิดว่าจะไปที่ไหนล่ะ ก็มีอยู่ที่เดียว จะบอกนะว่านายจะไปบ้านฉันน่ะ ใช่ ก็ที่นั่นนั่นแหละ นี่นาย ไปกันเถอะ เดี๋ยวสามสินจะรอนาน ไปแล้ว โยธาพาสามสินกับโอดินเดินทางไปแล้ว พงพัฒน์ ไม่ได้รู้สึกอะไรเลย แม้โยธาจะเป็นน้องแต่นี่มันคือธุรกิจ ยังไงธุรกิจก็ต้องมาก่อน โยธาก็แค่กลับไป เขาก็ทำหน้าที่แทน และไม่คิดว่าโยธาจะอยู่ที่นี่ได้ แต่คนที่อยู่ได้หรือไม่ได้ก็ต้องอยู่ก็คือชนะชน พอบาดเจ็บ ทำให้เดินทางต่อไม่ได้ ชนะชน ก็หวีลั่น ไม่ได้ฉันจะออกเดินทางเดี๋ยวนี้ ได้เหรอเท้าบวมขนาดนั้นจะเดินทางได้ยังไง ฉันไม่แบกให้หรอกนะ อ้วนก็อ้วน น่าจะหนักเอาการ มีสิทธิ์อะไรมาว่าฉันอ้วน ต่อให้จะคานไปฉันก็จะไป งั้นก็คานออกไปสิอยากจะรู้นัก ระหว่าง เสือฆ่าไปกินก่อนหรืองูกัดตาย อะไรนะ มีทั้งเสือมีทั้งงูเลยเหรอ ก็ใช่นะสิ แต่ทำไมฉันไม่เห็นได้ยินเสียงเสือเลยล่ะ ตอนเดินทางก็ไม่เห็นมีงู ไม่เห็นใช่ว่าจะไม่มี ใช่ไม่เห็น ใช่ว่าจะไม่มีซะหน่อยทำไงดี เดินก็เดินไม่ได้ต้องพึ่งพาสอน งั้นทำไงอะ แบบนี้ ก็ต้อง อีกวันสองวัน ก็คงต้องเป็นอย่างนั้น ทำไมอะ ฉันกลัวว่าอาหารที่เราเอามามันจะหมดซะก่อน ของฉันมีแถมฉันยังล่าสัตว์ได้ไม่ต้องกลัว ฉันไม่ได้กลัวตรงนั้น ฉันกลัวแค่ว่า ตอนนายไปล่าสัตว์แล้วฉันจะอยู่ยังไงอะ ก็ไปด้วยกันเดี๋ยวฉันแบกไปฮะ ทำไม แล้วทำไมที่อย่างนี้แบกได้ แบกได้สิ เพราะเราไม่ได้เดินทางเดินทางมันเหนื่อยนะไม่ได้แบกแค่คนต้องแบกของด้วย หนักจะตายใครจะทำได้ ถูกแล้วทั้งคนทั้งของก็หนักเอาเรื่อง ปกติถ้าเดินเดียวๆก็เหนื่อยแย่อยู่แล้ว งั้น ตามนายว่าแล้วกัน อาหารใกล้หมดจริงๆ ของสอนใกล้หมดแล้ว ของชนะชน ก็ใกล้เต็มที เขาต้องออกไปล่าสัตว์ สิ่งที่บอกก็แค่หลอกชนะชนเท่านั้น เพราะถ้าแบกชนะชนไปคงล่าอะไรไม่ได้สักอย่าง ชนะชนที่รออยู่ในเต็นท์รออยู่นานมาก สอน ก็ยังไม่เข้ามาสักที จนกระทั่งเปิดเต็นท์ดู หมอนั่นหายไปไหนนะ ไม่ได้ละต้องออกไปดูซะหน่อย แม้ยังเจ็บอยู่ แต่ก็พอกระเพกกระเพกออกมาได้ มองรอบๆแล้วก็ยังไม่เจอกับสอนแสดงว่าสอนหนีไปล่าสัตว์แล้ว เป็นจริงอย่างที่คิด สอนกลับมาพร้อมกับ กระต่ายป่าและไก่ป่า ครั้งนี้ ได้มาหลายตัว แต่ชนะชนไม่ดีใจเลย กับวีนใส่สอน นี่นายโกหกฉัน ไม่แค่วีน ยังกระเพกกระเพกเข้ามาหาสอนด้วย และทุบที่แขนของสอน ถ้าไม่สอน ทิ้งเหยื่อที่ล่ามา จับแขนชนะชน เดี๋ยวก็ล้มหรอก ก็นายมันโกหก ทิ้งฉันอยู่คนเดียว ฉันไม่ได้ทิ้ง ทิ้ง นายทิ้งฉัน ชนะชนพูดเหมือนจะร้องไห้ ทำให้สอน ต้องลูบหลังเบาๆ กลัวเหรอ ไม่ต้องกลัวนะ ฉันกลับมาแล้ว ฉันไม่ได้กลัว เพียงแต่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ต้องพูดอะไรแล้ว เดี๋ยวฉันประคองไปนั่งนะ สอนประคองชนะชนไปนั่งที่โคนไม้ที่ทำแทนเก้าอี้ ชนถึงกับน้ำตาคลอ ขอบใจนะ ไม่โกรธฉันแล้วเหรอ โกรธสิ โกรธที่นายโกหกฉัน ฉันไปแป๊บเดียวเอง ก็กลับมาแล้วนี่ แล้วทำไมต้องโกหกฉันด้วย ถ้าไม่โกหก แล้วชนจะยอมให้ฉันไปเหรอ ไม่ยอม เห็นไหมล่ะ แต่สัญญาว่าต่อไปนี้ ถ้าฉันออกไปล่าสัตว์ ฉันจะบอก ก็ได้ แค่ครั้งนี้ แค่ครั้งนี้ก็พอแล้ว มื้อนี้ ก็พอกินได้ถึงสองวัน รวมกับของที่มี ชนมองสอนจัดการสัตว์ป่าที่ล่าได้มา สอนก็เป็นคนดีเหมือนกัน ทางทางที่พวกเขาไม่ถูกกันเลย หรือว่าแท้จริงแล้ว สอนเองก็ไม่ได้เลวร้ายอะไร มองฉันทำไม หรืออยากจะช่วย ฉันช่วยไม่ได้หรอก เชิญนายทำไปเถอะ ถ้าอย่างนั้น มื้อนี้อร่อยแน่ ก็อร่อยทุกมื้อนั่นแหละ สอนทำอาหารอร่อย มื้อนี้ก็คงอร่อยเหมือนเดิม ที่เดินทางช้าเพราะสอนจงใจ พาชนะชนเดินอ้อม และอ้อมมาไกลมาก ต่อให้ชนะชนหายดี เดินต่ออีกสองวันก็ใช่ว่าจะถึง ชนะชนไม่ได้เอะใจเลย ดีแล้ว ที่ชนะชนไม่สงสัย ไม่งั้นเขาคงรับมือยาก รับมือกับชนะชนมันยากจริงๆ ทางดินที่ออกเดินทางมาพร้อมกับโยธา แล้วก็สามสิน เดินทางมาได้สักพัก ก็หยุดพักกันก่อน พวกเขาไม่ได้รีบเร่งเดินทาง เพราะคิดว่ายังไง บ่ายพรุ่งนี้ก็คงจะถึงบ้านพอดี กินอะไรหน่อยสิโยธา ขอบใจนะ โยธารับเครื่องดื่มกระป๋องพร้อมกับขนมปัง หลังจาก ส่งให้เขาแล้วก็ส่งให้สามสินต่อ ดินเตรียมพร้อมทุกอย่าง แม้โยธาจะเตรียมพร้อมมากแล้วแต่ดินพร้อมกว่า เขาไม่รู้ว่ากระเป๋าเล็กๆของดิน ทำไมถึงได้มีของเยอะนัก มันก็แค่สงสัยแต่ใจจริง ใจเขายังจดจ่อ กับการกระทำของพงษ์พัฒน์ ว่าจะทำยังไงต่อ หวังว่าพงษ์พัฒน์ คงไม่ทำให้ชาวบ้านเดือดร้อน ก็ทำได้แค่หวัง พอถึงยังไง พงษ์พัฒน์ อาจจะทำอย่างนั้น พงษ์พัฒน์เชื่อไม่ได้เลย ไม่ว่าตอนนี้หรือตอนไหน สามสินรู้ว่าโยธาคิดอะไร แต่พูดตอนนี้ คงไม่สะดวกนักเพราะดินอยู่ด้วย พอได้จังหวะดินไปทำธุระส่วนตัว สามสินก็เอ่ยขึ้นทันที นี่แก จะพยายามขวางพงษ์พัฒน์ใช่ไหม ก็แน่นอน แล้วถ้าครอบครัวแกเอาเรื่องแกขึ้นมาล่ะ ตัดขาดจากแกแกจะทำยังไง ตัดขาดก็ตัดขาดไปสิฉันไม่สน ฉันทนไม่ได้ ถ้าใครจะมาเอาเปรียบดิน ที่แท้แกก็ห่วงดิน หลักๆก็ใช่ ถ้าชาวบ้านเดือดร้อนมีเหรอดินจะไม่เดือดร้อน งั้นแกก็บอกดินไปตรงๆเลยสิ ดินจะได้ไม่เข้าใจผิดแก บอกไปดินจะเชื่อเหรอ เพราะฉันเป็นครอบครัวเดียวกัน ดินไม่มีทางเชื่อหรอก สู้ไม่บอกดีกว่า ถ้าดินเข้าใจผิดแก ตอนนี้ดินก็เข้าใจผิดฉันไปแล้ว สู้ฉันพิสูจน์ตัวเองดีกว่าว่าฉันเป็นคนแบบไหน โยธา ทำแบบนี้ ถ้าดินเข้าใจผิดขึ้นมาจริงๆ มันจะยุ่งนะ แกก็รู้ว่าดินไม่เหมือนคนอื่นฉันรู้ แต่ ฉันเชื่อ ว่าดินจะเข้าใจฉัน ทั้งดินฉวยโอกาสนี้เข้าไปพักผ่อนในมิติ ตากแอร์เย็นๆ พร้อมกับกินไอศครีม ไอศครีมที่แม่ทำไว้ จากนมในตู้เย็นอร่อยมากเย็นชื่นใจที่สุด ถ้าไม่มีแม่คงไม่มีของอร่อยๆกินแบบนี้ เสียดายที่โยธากับสามสินเข้ามาไม่ได้ ไม่งั้นคงได้กินของอร่อยๆแล้ว ช่างเถอะ สองคนนั่นไม่มีวาสนา มีแค่เขา มีแบบนี้เดินทางต่ออีกวันสองวันก็ยังไหว แต่หลังจากกินเสร็จดินก็เผลอหลับไป ทำให้โยธาและสามสิน ออกตามหาหลังจากเห็นว่าดินไม่กลับมาสักที ทั้งตะโกนทั้งเรียก ดินก็ไม่ตอบรับ แย่แล้ว หรือดินจะถูกเสือลากไปแล้วเป็นไปไม่ได้สามสิน ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงก็ต้องได้ยินเสียงร้อง แต่ว่าหายไปแบบนี้ไม่เหลือแม้แต่ร่องรอยจะให้ฉันคิดยังไง เป็นไปไม่ได้ ไม่ โยธาแทบสติแตกเขาวิ่งตามหาดินสามสินวิ่งตามวิ่งกันจนเหนื่อยแต่เหนื่อยยังไงก็ไม่หยุดพัก ดินที่นอนหลับไม่รู้เรื่องไม่รู้ว่าโยธากับสามสิน วิ่งหากันทั่วป่า ป่าแทบราบ มารู้ตัวอีกทีก็เกือบค่ำแล้ว พอออกมา ก็ตกใจ โอ๊ยค่ำแล้วเหรอเนี่ย ป่านนี้สองคนนั่นจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ไม่ใช่ตามหาฉันหรอกนะ พอดินกลับมายังจุดพักก็ไม่เจอทั้งสองคนจริงๆ แย่แล้วแย่แล้วสองคนนั่น ต้องไปตามหาฉันแน่ๆดินคิดจะออกไปตามหาโยธาและสามสิน ทั้งสองคนเกือบวิ่งสวนกันโชคดี ที่โยธาตาไว มองไปทางด้านข้างของตัวเองเห็นดิน ก็วิ่งเข้าไปหาและโอบกอดดินแน่น โยธาดีใจจนพูดไม่ออก สามสินเองก็อึ้งวิ่งไปวิ่งมา ดินอยู่ใกล้ๆจุดที่พักนี้เอง แล้วที่เขาตามหา ทำไมถึงไม่เจอดิน ตอนนี้ คงไม่มีโอกาสได้พูดอะไรแล้วเพราะโยธาไม่เปิดโอกาส กอดดินแน่น ทำให้สามสินได้แต่ เดินเลี่ยงไปยังจุดที่พักก่อน ปลอดภัยก็ดีแล้วดิน ฉันปลอดภัยดีฉันขอโทษ หลังจากดินขอโทษ โยธา ก็ปล่อยอ้อมกอดจากดิน ฉัน ฉันขอโทษอีกครั้ง ไม่เป็นไรแค่ปลอดภัยก็ดีแล้ว ดิน ไปอยู่ตรงไหนมา คือฉันเผลอหลับไปที่โคนต้นไม้ โคนต้นไม้เหรอ เขาเดินผ่านตั้งหลายรอบทำไมไม่เห็น ทางดินที่จำใจต้องโกหก เพราะบอกความจริงไม่ได้ได้แต่ขอโทษโยธาในใจ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรากลับที่พักกันเถอะ นี่ก็ใกล้ค่ำแล้ว อืม